กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะกิ่งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอมาแนะนำให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ บอกเลยว่ารถสวยโครงสร้างเดิมใช้งานน้อยนะคะคันนี้บอกเลยว่าราคาดีด้วย เพราะว่าคันนี้เราตั้งขายอยู่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย รถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ก็รายละเอียดนะคะ ท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะคะ หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถขับพาที่บ้านครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะใกล้ถึงนี้นะคะ บอกเลยว่าออกรถที่กิ่งนะคะ มีรถใช้ทันปีใหม่แน่นอนและผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะ ครอบด้วยโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ทะเบียนจะได้ไปพร้อมกับ 8กไก่กไก่2ขอโทษทีนะคะ 4209 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยนะคะ ชุดกระจังด้านหน้าเหลี่ยมสันสวยงาม นะคะ ไฟเลี้ยว ไฟ daylight ต่างๆนะคะ พร้อมกับตัวไฟชุดหน้า เหลี่ยมสันสวยงามนะคะ ไฟไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยงา รายละเอียดตัวชุดโคมไฟ ไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงามมากๆ ไม่มีรอยเฉี่ยวชน ไม่มีรอยขูดถลอกนะคะ ของตัวชุดสี ผิวพรรณเนียนสวยแบบนี้เลย นะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถเหลี่ยมสันสวยงามนะคะ โครงสร้างต่างๆ ชุดข้างแก้มนะคะ แนบสนิทกันแบบนี้ ไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไรแน่นอน คันนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยทูโทนนะคะ หัวน็อต5จุดสเปคเดิมจากทางโรงงานเขาเลย หน้ายางของตัว รถคันนี้ที่ติดมานะคะ ดอกยางนี่เหลือแน่นๆเลย ยางไม่มีแตกนะคะ ยางไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน โช้คไม่ล้มไม่เอียงนะคะ โครงสร้างใหม่สวยงามมากๆ เหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ ผิวพรรณแทบไม่เห็นร่องรอย การใช้งานเลยนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามอยู่เลย รถที่เราคัดเกรดเข้ามาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ การันตีตรงนี้ได้เลย ตัวกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อม คันนี้ก็จะได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะคะ กระจกบานแท้บานเดิม มีสัญญาณเตือนการขโมยให้ด้วยนะคะ โลโก้ สัญลักษณ์ของ Toyota ต่างๆ อยู่ครบเลย นะคะคันนี้ก็เดี๋ยวติดฟิล์มให้นะคะที่เห็นใสๆแบบนี้เราลอกฟิล์มออกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวติดคืนให้เหมือนเดิมเนื่องจากว่ารถที่สเปคเดิมที่เขามานะคะตัวฟิล์มเดิมที่ติดมากับตัวรถมันเสื่อมสภาพไปแล้วแต่ว่าเราดูแลให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะดูแลให้ฟรีรายละเอียดตัวรถเก็บงานให้ฟรีเลย ในราคา 449,000 บาทได้รถที่สเปคสวยงามนะคะโครงสร้างเดิมแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยเอารถไปใช้ทันปีใหม่นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ภายในด้านท้ายนะคะตัวด้านท้ายคันนี้จะได้เป็นไฟ LED นะคะสีทับทิม ชุดโคมไฟเหลี่ยมสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลย ฝากไว้ด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจรีบเลยคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ราคาดีด้วยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะฟรีดาวน์กันไปเลย เดี๋ยวชมต่อที่ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะด้านในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ รายละเอียดตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลย รอยเย็บรอยตะเข็บต่างๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะใสๆแบบนี้ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรเลย ตัวหลังคาด้านบนนะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดตัวเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะโครงสร้างต่างๆหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะคะรายละเอียดต่างๆสวยใหม่มากๆเลยนะคะรถสเปคเดิมที่เข้ามาคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมเลยโครงสร้างด้านข้างนะคะตามซอกประตูรถต่างๆรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยถ่ายให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ เหลี่ยมสันของประตูตัวรถ นะคะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนเลยประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะไม่มีการเปลี่ยนถอดมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปรับชมอีก ด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพามา ชมตัวหน้าปัดกันบ้างนะคะคันนี้ระยะการใช้งาน 128,829 กิโลเท่านั้นเองนะคะรุ่นนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ กุญแจจะเป็นแบบ smart keyless แบบนี้เลย นะคะใช้งานง่ายแน่นอน เครื่องเล่นวิทยุต่างๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย แอร์ปรับความเย็นได้นะคะแอร์ทุกจุดนะคะเย็นฉ่ำทุกตัวเย็นฉ่ำทุกตัวเลยลำโพงดังทุกตัวนะคะ กระจกก็จะอยู่ฝั่งด้านข้างคนขับแบบนี้นะคะ ปรับกระจกอัตโนมัติ นะคะเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับตามซอกประตู เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเชื่อมหัวน็อตต่างๆ ติดอยู่ครบ เดี๋ยวพาไปรับชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวมารับชมต่อกันห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่เครื่องยนต์เลย คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์เครื่องทนประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ เหลี่ยมสันต่างๆของตัวคานนะคะ ไม่มีรอยชนรอยเฉี่ยวแต่อย่างใดนะคะ สวยงามแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับ นะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ รายละเอียดถือว่าสวยใหม่มากๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากทางโรงงานแผ่นกำความร้อนนะคะ ติดอยู่ครบ นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดตัวห้องเครื่องนี่ถือว่าเครื่องนิ่งมากๆนะคะ แทบไม่มี รายละเอียดที่ สั่นคลอนเลยนะคะ ได้เป็นรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง รถปี 2018 นะคะ ได้รถปีใหม่ๆไปใช้งาน เพราะว่ารถที่ปลดระวางมานะคะ ลูกค้าวางใจได้เลย รถไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอแน่นอนเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าเช็คประวัติรถคันนี้ได้เลยนะคะ แจ้งทะเบียนและตรวจสอบได้เลย ไม่มีกรอนะคะ รถไม่มีการกลับสีเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 คันนี้นะคะ ระยะการใช้งาน 120,000 โล นะคะ คลิปนี้นะคะกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ